สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ จริงเหรอ ซาลาห์ไม่ปังเพราะเชลซีเองนะหรือ เทอร์รี่พูดทีเดียวสะเทือนทั้งสแตมฟอร์ดบริดจ์ ส่วนดีแลปกลับมาพร้อมระเบิดความกดดัน และมาเรสกาเตรียมยกเครื่องแนวรับครั้งใหญ่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา บลูอินไซด์ ช่อง YouTube สำหรับการอัปเดตข่าวของสโมสรเชลซี วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการพรีเมียร์ลีกและเป็นความเจ็บปวดลึกๆของแฟนๆเชลซี นั่นคือเรื่องราวของโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ตอนนี้เข้าขั้นระดับตำนานของลิเวอร์พูลไปแล้ว แต่ทำไมเขาถึงไม่ปังกับเชลซี เรื่องนี้กำลังถูกเปิดเผย ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ซาลาห์ตำนาน นักเตะระดับโลก เครื่องจักรผลิตประตูของลิเวอร์พูล แต่ก่อนที่เขาจะสถาปนาตัวเองเป็นสุดยอดแนวรุกที่อังกฤษเคยมีมา สโมสรแรกในพรีเมียร์ลีกที่เขามาถึงคือเชลซีในปี 2014 แล้วคำถามที่ค้างใจทุกคนคือทำไมซาลาห์ถึงไม่สามารถประสบความสำเร็จในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ ผมต้องบอกว่าซาลาห์ใช้เวลาอยู่กับ The Blues เพียงช่วงสั้นๆ เขาทำประตูสำคัญในเกมที่เชลซีเอาชนะทีมอาร์เซนอลของอาร์แซงเวนเกอร์ ซึ่งมันเป็นเกมที่น่าอับอายของอาร์เซนอล เพราะในเกมนัดมันคือนัดที่ 1,000 ของผู้จัดการชาวฝรั่งเศสที่คุมทีมอาร์เซนอลด้วย แต่นอกเหนือจากนั้น โอกาสในการลงสนามของเขาแทบมีไม่มากนัก จนถูกปล่อยให้ยืมตัว และขายขาดไปในที่สุด แกรี่ลินดิเกอร์เคยออกมากล่าวอย่างชัดเจนว่า การขายซาลาห์คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด และเป็นความเสียใจครั้งใหญ่ที่สุดของเชลซี และช่วงหลังมานี้ซาลาห์กลับมาเยือนอดีตต้นสังกัดบ่อยครั้ง และมักทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยยิงไปแล้ว 5 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ใส่ทีมสิงห์บลู รวมถึงลูกยิงสุดสวยในปี 2019 มันชัดเจนว่าเชลซีเสียดายการตัดสินใจครั้งนั้นจริง ๆ และเมื่อมีคำถามถึงเรื่องนี้ผู้ที่สามารถให้คำตอบได้ดีที่สุดคนหนึ่งก็คือจอห์นเทอร์รี่ อดีตกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ของเชลซีในยุคนั้น ในสมัยนั้นเชลซีเต็มไปด้วยนักเตะระดับตำนานที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในพรีเมียร์ลีก การแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงนั้นดุเดือดสุดๆ ไม่ใช่แค่ซาลาห์เท่านั้น แต่รวมถึงเควินเดอบรอยก็เผชิญสถานการณ์เดียวกัน ก่อนที่เขาจะย้ายไปยังเยอรมัน และกลับมาเป็นระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ คำพูดของจอห์นเทอร์รี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ไขปริศนานี้ เทอร์รี่เชื่อว่านักเตะเหล่านี้อาจยังไม่พร้อมสำหรับมาตรฐานและความต้องการของเชลซีในเวลานั้น เทอร์รี่กล่าวไว้ว่า เควินเดอบรอยเข้ามา โมซาลาห์เข้ามา พวกเขาก้าวขึ้นสู่ระดับนักเตะระดับโลกที่แท้จริง แต่พวกเขาเข้ามาในช่วงเวลาที่ยังไม่พร้อมสำหรับทีม เทอร์รี่เผยลึกไปกว่านั้นว่า ผมต้องบอกว่าระดับการฝึกซ้อมของเรานั้นหนักที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาในยุคนี้ คนที่เข้ามาล้วนเป็นผู้เล่นที่เก่ง และมีประสบการณ์สูง แต่กลับไม่เข้าใจระดับและร่วงหล่นลงอย่างรวดเร็ว มันต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ซึ่งคำพูดของจอห์นเทอร์รี่ ผมพอจะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถในสนามแข่งเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของมาตรฐานความเข้มข้น วินัย และความพร้อมทางจิตใจที่จะยืนหยัดในทีมรวมดาราภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ ซาลาห์และเดอบรอยอาจมีพรสวรรค์เต็มเปี่ยม แต่ความดิบและความพร้อมในการรับมือกับความคาดหวัง และสภาพแวดล้อมที่เข้มงวดของเชลซีในขณะนั้น อาจยังไม่ถึงขีดสุดนั่นเองครับ น่าเสียดายที่เชลซีต้องปล่อยเพชรเม็ดงามเหล่านี้ให้หลุดมือไป เพื่อไปเจียระไนตัวเองให้สุกงอมที่สโมสรอื่น และกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด ประเด็นถกเถียงเรื่องใครคือที่สุดระหว่างเอเดนฮาซากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์จึงเกิดขึ้นมาเสมอ ฮาซาคือที่รักของสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่หากซาลาห์อยู่กับทีมในระยะยาวคำถามนี้อาจไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ เอาล่ะ และนี่คือคำถามที่เราอยากจะถามคุณผู้ชมทุกคนนะครับ คุณคิดว่าคำพูดของจอห์นเทอร์รี่ว่าซาลาห์ยังไม่พร้อมสำหรับความต้องการของทีมเป็นความจริงหรือไม่ และเพื่อนๆ เสียดายเขาไหมกับการตัดสินใจปล่อยนักเตะรายนี้พ้นจากทีมของเชลซี คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป วันนี้เรามีประเด็นร้อนๆจากสแตมฟอร์ดบริดจ์มาอัปเดตกันครับ ดูเหมือนว่าตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะกลับมาคึกคักอีกครั้งอย่างแน่นอน ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ขณะที่ผู้เล่นบาดเจ็บก็ทยอยกลับมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมบ้างแล้ว รวมทั้งเลียมดีแลปกองหน้าดาวรุ่งที่เซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ และพลาดโอกาสลงสนามในช่วงต้นฤดูกาลเนื่องจากอาการบาดเจ็บ กลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เชลซีพร้อมจะเสริมทีมก็คือแนวรับ ซึ่งดีแลปมองว่านักเตะคนไหนที่ทีมควรดึงมาร่วมทีม ไปครับ ไปฟังความต้องการจากปากของกองหน้าจอมห้าวรายนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ดีแลปแสดงความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่หลังจากการพักเบรกทีมชาติ โดยที่เขาไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุดทำให้มีเวลาทำงานร่วมกับผู้จัดการทีมเอนโซมาเรสกาและเพื่อนร่วมทีม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมถัดไปกับเบิร์นลีย์เป้าหมายของเขาชัดเจนมากครับ คือการยิงประตูแรกให้กับเชลซีให้ได้ นี่คือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนรอคอยครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือการให้สัมภาษณ์ของดีแลปเกี่ยวกับกองหลังคู่แข่งครับ ดีแลปได้พูดถึงมูริลโลเซนเตอร์แบ็กดาวเด่นของนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งเป็นเป้าหมายเสริมทัพของเชลซีด้วย โดยดีแลปถึงกับกล่าวว่ากองหลังชาวบราซิลรายนี้ คือผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเผชิญหน้ามา รวมทั้งเวอร์จิลฟานไดค์ปราการหลังระดับโลกของลิเวอร์พูลด้วย ดีแลปกล่าวอย่างชัดเจนว่า คุณรู้ไหมว่าผมชอบใครมากที่สุด มูริโลที่ฟอเรสต์ ผมเคยปะทะกับฟานไดค์แต่ผมคิดว่านั่นคือคำตอบแบบเหมารวม แน่นอนว่าเขาเก่งสุด แต่หากเลือกใครคนหนึ่ง ผมชอบมูริโลจริง ๆ นี่คือการยกย่องครั้งใหญ่ที่มาจากปากของกองหน้าระดับดาวรุ่ง ที่พร้อมยกระดับตนเอง ซึ่งเน้นย้ำถึงความสามารถอันโดดเด่นของมูริโลครับ ทำให้กระแสข่าวการดึงตัวเขามาร่วมทีม ยิ่งทวีความเข้มข้นมากขึ้น การพูดถึงมูริโลเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เชลซีกำลังเผชิญกับวิกฤตแนวรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการบาดเจ็บรุนแรงในช่วงปรีซีซั่นของลีวายโควิลทำให้มาเรสกาต้องออกมาเรียกร้องให้สโมสรดึงกองหลังคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ นอกจากมูริโลแล้ว อักเซล ดิซาซีซึ่งไม่ได้ลงเล่นมาตั้งแต่เดือนมกราคมก็ถูกจับภาพว่ากำลังฝึกซ้อมอย่างหนัก ซึ่งอาจเป็นโอกาสสุดท้ายในการพิสูจน์ตัวเองของกองหลังชาวฝรั่งเศส หลังถูกส่งไปยังกลุ่มนักเตะที่สโมสรไม่ต้องการร่วมกับราฮิม สเตอร์ลิง ในขณะที่สโมสรยังคงย้ำจุดยืนเรื่องการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับกฎการเงิน แต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นทำให้เชลซีอาจต้องพิจารณาเสริมความแข็งแกร่งในเดือนมกราคม โรนัล อาราโคยังคงเป็นเป้าหมายหลักที่สโมสรจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โจเอล ออโดเนส กองหลังดาวรุ่งชาวเอกวาดอร์ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สิงห์บลูกำลังติดตาม รวมทั้งเอริก กาเซีย และอดีตแข้งเชลซีอย่างอันเดรเอส คริสเซนเซนก็อาจกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจหากสถานการณ์เป็นใจ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่อาจทำให้แฟนเชลซีผิดหวังเล็กน้อย คือการที่มูริโลเองได้เปิดเผยทีมในฝันที่เขาอยากร่วมทีม โดยไม่ได้เอ่ยชื่อเชลซี เขาเลือกอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเลือกของเขา นี่อาจเป็นอุปสรรคสำคัญที่เชลซีต้องฝ่าฟันหากต้องการคว้าตัวเขามาจริง ๆ ครับ เอาละ ผมมีคำถามสำหรับแฟนสิงห์บลู คุณคิดว่าเชลซีควรทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวมูริลโลที่ดีแลปชื่นชมสุดๆ หรือควรหันไปหาตัวเลือกที่มีประสบการณ์อย่างอาราโค หรือตัวเลือกราคาประหยัดอย่างคริสเทนเซนหรือกาเซียในเดือนมกราคมดีครับ มาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ร้อนระอุในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์กับประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามถึงกุนซือชาวอิตาลีเอนโซ มาเรสตา แม้ว่าปัจจุบันสิงโตน้ำเงินครามจะรั้งตำแหน่งอันดับ 3 ในตารางพรีเมียร์ลีก โดยมีแต้มห่างจากจ่าฝูงเพียง 6 คะแนน แถมยังต้องลงเล่นในฤดูกาลนี้โดยขาดกำลังสำคัญอย่างโคพาเมอร์ไปเกือบตลอด แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อผู้จัดการทีมรายนี้ก็ยังคงไม่จางหายไปไหน แล้วเป้าหมายหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ของบอร์ดบริหาร พวกเขาต้องการถึงขั้นไหน แล้วมาเลสกาจะสามารถบรรลุความต้องการนั้นได้หรือไม่ ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ความไม่มั่นใจในตัวมาเลสกาเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังความพ่ายแพ้ 3 นัดในฤดูกาลนี้ รวมถึงเกมที่พ่ายแพ้ต่อไบรตันคาบ้าน ซึ่งจุดชนวนความไม่พอใจในหมู่แฟนบอลเชลซีอย่างชัดเจน พวกเขาต้องการเห็นทีมที่เล่นด้วยความแน่นอนและดุดันกว่าที่เป็นอยู่ แต่ผู้บริหารระดับสูงของสโมสรกลับมองต่างออกไป พวกเขายังคงเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่า มาเลสกากำลังพาทีมเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ตามการเปิดเผยของแมตต์ลอ นักข่าววงในชื่อดัง เป้าหมายหลักของเชลซีในฤดูกาลนี้คือ การได้รับตั๋วรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงการทำผลงานที่ดีในการแข่งขันรายการนี้ในฤดูกาลปัจจุบันด้วย อย่าเข้าใจผมผิด พวกเขาอยากจะคว้าแชมป์คาราบาวครับ แต่ว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่ออนาคตของผู้จัดการทีม ลอกล่าว นี่คือประเด็นสำคัญ การเข้ารอบ UCL คือ ดัชนีชี้วัดความสำเร็จที่แท้จริงของผู้จัดการทีมคนนี้ ไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยเล็กอย่างคาราบาวครับ แต่ความคาดหวังนี้ก็มาพร้อมกับความกดดันที่มหาศาล เพราะลอยังได้เน้นย้ำว่า การตกรอบแบ่งกลุ่ม หรือการไม่สามารถผ่านรอบเพลย์ออฟไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายใน UCL ในฤดูกาลนี้ อาจถือเป็นความล้มเหลวของทีมได้เช่นกัน ในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกเชลซีออกสตาร์ทด้วยความพ่ายแพ้ต่อไบเยิร์นมิวนิกแต่ก็กลับมาทำผลงานได้ดี ก่อนจะสะดุดอีกครั้งด้วยการเสมอ 2-2 กับคาราบากในเกมล่าสุด ทำให้สถานการณ์การเข้ารอบยังคงไม่แน่นอน เป้าหมายของทีมคือการจบใน 8 อันดับแรกของรอบแบ่งกลุ่ม เพื่อผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟที่ต้องเผชิญหน้ากับทีมจากยูโรปาลีก แต่ภารกิจที่เหลืออีก 4 เกมนั้นไม่ง่ายเลย เพราะพวกเขาต้องคิวดวลกับยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนา นาโปลี และทีมแกร่งอย่างอตาลันตา ในข่าวดีที่รอคอย สิงห์บลูอาจจะได้กำลังสำคัญกลับมาทันเวลา โคพาเมอร์ต้องการลงเล่นในเกมสำคัญกับบาร์เซโลนา แต่ทางสโมสรก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุด เพื่อให้แน่ใจว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะไม่กำเริบ ซึ่งการกลับมาของเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่ง จะช่วยยกระดับเกมรุกของเชลซีได้อย่างมหาศาลแน่นอน สรุปแล้ว เอนโซ มาเรสกากำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่ท้าทายอย่างยิ่ง เขาได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหาร แต่ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากแฟนบอลที่ต้องการเห็นความสำเร็จในทันที และตั๋ว UCL คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะชี้ชะตาอนาคตของเขา เอาล่ะ ผมมีคำถามที่อยากให้แฟนสิงห์บลูร่วมคอมเมนต์ คุณคิดว่าเอนโซ มาเลสกาจะสามารถบรรลุเป้าหมายหลักของสโมสร ตามที่บริหารต้องการได้หรือไม่ และเชลซีจะผ่านรอบ UCL แบบอัตโนมัติกับโปรแกรมที่เหลือ 4 เกมได้หรือเปล่า คอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ทุกวันกับช่อง Blue Insight วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ